มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน จั๊กกะบุ๋มออกมาแจงหลังปลดหนี้แม่ปูนาแล้ว ลั่นกลับมายืนในสังคมได้อีกครั้ง เมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จังหวัดลพบุรี นายนรเศรษฐ์หรือว่าจั๊กกะบุ๋มเดินทางมาเปิดร้านแซ่บปลดหนี้ ขายปลาร้าทอด ปลาส้มทอด น้ำพริกแจ่วบองปรุงสุก ที่ห้างโรบินสันลพบุรี ในงานรสเด็ดเป็ดพามู พร้อมทั้งเปิดใจกรณีปลดหนี้แม่ปูนาหมดแล้ว ยอดสุดท้ายจำนวนเงิน หกหมื่น บาท นอกจากนี้แม่ปูนาแล้วยังใช้หนี้ของเจ้าหนี้รายอื่นด้วย จนเดี๋ยวนี้เหลือหนี้หลักหมื่นเท่านั้น รู้สึกสบายใจ พร้อมยืนยันจะตั้งใจขายของ เพื่อแทนความขอบคุณแฟนคลับที่ให้โอกาส ล่าสุดเจ้าตัวมีการออกมาเปิดเผย เรามากันที่งานรสเด็ดเป็ดพามู และมาที่ร้านแซ่บปลดหนี้ของจั๊กกะบุ๋ม ซึ่งขายปลาร้าทอดปลาส้มทอด น้ำพริกแจ่วบอง ซึ่งได้รับความสนใจจากลูกค้าจำนวนมากนะคะ บอกว่าตัวเองใช้หนี้เกือบหมดแล้ว โดยไม่ใช่แค่หนี้ของแม่ปูนาเจ้าเดียว มากบ้างน้อยบ้าง ตามที่ขายของได้ จนตอนนี้เหลือหนี้แค่หลักหมื่น ความรู้สึกตอนนี้คือดีมาก แต่ก็ต้องขอขอบคุณทั้งแฟนคลับแล้วก็ผู้ใหญ่ทุกคนที่ให้โอกาสผมด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ